ำนายฝันเลขมงคล ฝันว่าถูกยิง โบราณว่าไว้ว่า ฝันร้ายจะกลายเป็นดี โดยเชื่อว่าการฝันว่าถูกยิง อาจไม่ได้หมายความว่ามีเรื่องร้ายๆ เกิดขึ้นเสมอไป เพราะยังมีคำทำนายฝันอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ฝันว่าถูกยิงหลายนัด ทำนายว่า เป็นความฝันที่ไม่ต้องกังวล เพราะในช่วงนี้จะได้รับข่าวดีจากคนที่รู้จักที่อยู่ห่างไกล ฝันว่าถูกยิงแต่ไม่เป็นไร โบราณว่าไว้ว่า ผู้ที่ฝันโดนยิงแต่ไม่ตาย เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการได้พบเพื่อนใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนหัวหน้างานใหม่ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ส่วนคนโสดที่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ กำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ในเร็วๆ นี้ ฝันว่าถูกยิงที่ท้อง ใครที่กำลังมีปัญหาสุขภาพ เป็นสัญญาณที่ดี อาการเจ็บป่วยจะเริ่มดีขึ้น เคราะห์เรื่องโรคภัยจะหมดไป ฝันว่าถูกยิงที่หัว ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับรางวัลหรือได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่ไม่ได้เป็นโชคที่ใหญ่มากนัก การฝันว่าถูกยิงที่หน้าอก ให้ระมัดระวังคนที่อิจฉาริษยาปองร้าย เลขเด็ดมงคล ดังต่อไปนี้ 06 19 61 71 329 538 804 953